เออ
ไปตามทางเนี่ยโค้ง
เนี่ยตามทางโค้งโค้งไป
แล้วก็ตรง ตรงไอเดียวมันจะไปถึงสี่แยกไฟแดงพลชัยเลย
โค้งไป
เอานี่ครับ รถแรงครับ bye bye ครับส่งห่อข้าวเลยส่งกรองครับ ไป ลูกพี่ คันนี้โอ้ ยอมรับครับ แรงจัดครับประหยัดจริง เสียบิว ครับนะ วิ่งดินมาจาก เขาเรียกอะไรนะ จากบ้านนนเจริญครับมาถึงประโคนชัยครับ ไม่ใส่กรองอากาศครับพี่น้อง
เป็นไปไม่ได้ยังไง
<laughs> ขับมาโทรหาผมว่าพี่รถโอ้วิ่งดีมากเลยครับนี่ที่ไหนได้ไม่ได้ใส่กรองมา <laughs> นี่ครับคนรักรถจริงๆครับ FC นี่ยอมใจครับนี่ สุดจัดครับเพราะว่าที่แรกเมื่อเช้าบอกว่า จอดรถไว้เป่ากองครับที่นี่กองมันตันเนาะแกบอกว่ากองมันตันพอเป่าเสร็จปุ๊บกองตันก็เลยไม่ใส่มาครับนี่ กองมันตันก็เลยไม่ใส่มานะครับนะ เอาแบบเปิดกองมาเลยครับนี่คนรักรถครับกองตันก็หายใจยากเนาะใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
ถอดทิ้งเลย
คนดูเท่านั้น
นี่ เพิ่งไปเอาลูกใหม่มาครับ โอ้สุดจัดครับ ไม่ธรรมดาจริงเสียบิวนี่โอ้ ใส่กองแล้วมันจะวิ่งดีไหมนี่
ดีครับพี่
ดีใช่ไหม ไปข้างในเลยหัวไปข้างในเลย
ข้างใน
เอาหัวไปเลย ไปเดี๋ยวผมพา บิวไป เทก่อน นู่
โอ้ยมันถ่ายข้างในไหมพี่
นู่ โอ้รถ
มีข้าวไหมพี่
ไม่พี่กินมาแล้วไป เมื่อกี้ใครเอามาส่งครับ
ครับ
ใครเอามาส่ง
ร้านครับ
อ๋อร้าน มีเฟซร้านไหมครับ
ไม่มีเลยครับใครอยู่หลังเคสเนี่ย
ไม่ธรรมดาครับนี่ เฮ้ยเสียรถอะไรมันดังแรงยังมารถเอง อู้กระจกเบี้ยวเลยเกาะกิ่งไม้
เบี้ยว
อู้เสียหล่อมาเลยครับ ลุยโคลนมา
เงี้ย ล้างตู้เย็นเลยครับ
นี่ เฮ้ยเสียงมันเข้าข้างหลังอย่างแรงเลยเนาะ
ใช่พี่
รั่วป่ะ <laughs> นี่ คนรักรถจริงครับคนนี้นี่ยอมรับเลยครับนี่ฝุ่นนี่ไม่มีหรอกครับ แต่เป็นครุครับ <laughs> โอ้
ไม่ฝุ่นครับมีแต่โคลนครับในรถ
เบาๆไอ้เกียร์หนึ่งเว้ยเดี๋ยวทางมันเสีย เนี่ยยังมีโฟร์แมนครับโฟร์แมนลูกผู้ใหญ่บ้านโบกนะโฟร์แมน โฟร์แมนครับเนี่ยมีสั่งครับสั่งเหยียบด้วยครับ
เออ
โอ้แรงจัดครับ
115
นู่
ว่า ตรงไปใช่
ตรงไปจนจะไปเจอสามแยกเลี้ยวขวามันไปไฟแดงดีกว่า
เออตรงไปจนเจอสามแยกอ่ะสามแยกแล้วขวา
สามแยกที่มีกำแพงด้วย
เออสามแยกที่มีกำแพงอ่ะ
ไปมันจะเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กกับตรงนั้นนะ
เออมันจะเป็นมังงะหนังซีกับเธอ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปเจอลาดยางเลี้ยวซ้ายก็ไปเจอไฟแดงเลี้ยวขวาไปบ้านกวดเลยทีนี้
อืม ได้ปะ
นี่ครับบอกทางครับนี่ โอ้ทำงานลำบากครับทุกวันนี้ ก็หลายเหตุผลหลายปัจจัยครับ ช่างก็นี่ครับ บอกเราว่า ถมดินเสร็จแล้วตั้งเป็นเดือนแล้วครับมัดจนเราได้ลงหินคุกแล้วพอมาดูบอกว่าดินขาดประมาณ 4-5 รถให้เราดินมาเสริมครับแล้ว
อืม
ตอนนี้เราจะไปหาดินที่ไหน FC นี่
เนาะวิ่งมาเป็น
ป้าเราสั่งวิ่งมา30 กิโลครับ5 เที่ยวครับเพื่อที่จะมาเสริมให้เขาครับให้ถูกใจครับผมทำงานให้ถูกใจอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมมา ตำหนิอยู่ตรงที่ว่าน่าจะบอกกันแต่แรกครับไม่น่าจะปล่อยกันมาแบบเนิ่นนานขนาดนี้เนาะจน การลงหินคุกแล้วนะครับลงหินคุกจนจะเสร็จแล้วครับ บอกให้มาเสริมข้างหน้าให้หน่อยสัก 4-5 เที่ยวโอ้ คือบางทีก็หน้าฝนแล้วเนาะ FC เนาะน่าจะเห็นใจกันบ้างครับ โน
อืม
สวยงามครับ โนอบิวเอง
อืม
ยับจะนับ
ใช่พี่
ตก นู นู เลื้อยเป็นงูเลยครับนู เดี๋ยวพี่ไปรอข้างหน้าเลย
อืม
เดี๋ยวเด้อ ไปเทียละขั้นบ่ ฮะ เทียละขั้นบ่ นี่ครับ ไม่น่าเลยครับ สุดจัดประหลัดบอก นี่ครับ ก็เสริมข้างหน้านิดหน่อยครับ5 เที่ยวครับ
ยาดมสปอนเซอร์ขนมปังเด้อ พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะเป็นลม
ตัวนี้พอยังครับ
พอแล้ว
ตรงนี้พอแล้วนะครับ FC นะ เมื่อวานปลาเราโชว์สเต็ปไปตรงนี้ครับเกือบคว่ำครับเมื่อวาน นี่เสริมให้ใหม่ครับ ฝนตกทุกวันเลย ทำงานลำบากครับช่วงนี้ ก็ทำเหมือนเดิมครับไม่ทำก็ไม่เสร็จครับ ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งลำบากครับ ต้องทำให้เสร็จ จะได้ส่งงานครับผม ก็ จัดให้ตลอดครับทีมงานเราไม่เคยขัดนะครับ นี่ ไม่รู้ว่า เขาไปเทตรงไหนกันครับตรงนู้น นี่แต่ข้างหน้านี่เสริมไปแล้วครับเดี๋ยวปลาเราปรับแต่งนิดหน่อย ก็ได้การเลยครับ นี่เราเทไว้ ยังไม่ได้ปรับไม่ได้ อะไรนะครับนี่เราปูไว้ให้รถวิ่งได้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะค่อยปรับอีกทีนะครับ ว่าหน้างานลำบากครับ เนาะข้าวก็นี่ครับจะสุกแล้วครับนี่ออกรวงเหลืองหมดแล้วครับรถผมยังไม่ทำอะไรเลยรถเกี่ยว FC เอ้ย ก็ทำไงครับอาชีพเราอย่างที่ผมบอกไปครับ งานไหนก็ได้ตังค์ทั้งนั้นครับ ผมไม่ซีเรียสหรอก นี่ครับ ต่อไปคิวคันนี้นะครับนี่ คนขับดูทางแล้วเป็นไงครับ น่า
จะไม่รอดครับ
น่าจะรอดเนาะ
น่าจะไม่ครับ
ไม่น่าจะรอดไปข้างทางนั่นนะ
น่าจะครับ
นี่ครับโอ้
น่าจะมีหลักนะครับจะได้พิงหลักไว้
เนาะ ไม่เมื่อวานหลักมันเยอะอยู่แต่ปลาเราสังหารหมดแล้ว ลองรถไถมาแล้วอ่ะโอ้ยับนะ
เออ
นู่น คันนู้นยังออกมาไม่ได้เอ้า รถไถหายไปไหนวะ ฮะ ตายเลย
หาย
ฮิโน่ขาวออกไม่ได้ครับ นู่น
ดูข้างหน้า
โอ้ เอาเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ